สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกันที่เคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะครับสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเห็นหน้าเห็นตากันแบบนี้เนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเจ๊ดำและทีมงาน Toon United ด้วยนะจ๊ะเรา featuring กันทุกวันนะทั้งในแฟนเพจนะ Facebook นะ YouTube Channel TikTok แล้วก็ใน ไลน์ แอดก็แอดไลน์มาคุยกันได้ที่ Toon United นั่นเองนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวของสองตำนานลูกหนังที่ยังคงโลดแล่นอยู่แม้ช่วงหลังจะฟอร์มหลุดไปบ้างอะไรไปบ้างก็ด้วยอายุอานามที่มากขึ้นอย่างลิโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะล่าสุดตำนานทีมชาติอังกฤษปัจจุบันเป็นกูรูชื่อดังในสื่ออังกฤษอย่างแกรี่ ลินิเกอร์นะ Mister Nice Guy ออกมาเขาเรียกอะไรแนะนำแฟนๆว่าอย่าไปคาดหวังในตัวของสองคนนี้ให้มันมากนักเพราะสองคนนี้อายุอานามก็เลยสามสิบห้าปีทั้งคู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยคาดหวังในความมหัศจรรย์เหมือนแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะยากสักนิดนึงนะอ่ะดูบทสัมภาษณ์นะของแกรี่ ลินิเกอร์ที่พูดหลังจากเกมที่ยูไนเต็ดชนะไบรตัน สองศูนย์ โรนัลโดยิงได้เนาะส่วนเลโอเนลเมสซี่พลาดจุดโทษในเกมที่เปแอสเชเฉือนเรอัลมาดริด หนึ่งศูนย์ ได้คีเลียน เอ็มบัปเป้ช่วยชีวิตไปช่วงทดเจ็บเนาะลินิเกอร์บอกแบบนี้บอกว่าเมสซี่เนี่ยอายุ สามสิบห้า ปีในช่วงกลางปีนี้นะส่วนโรนัลโดเนี่ยเพิ่งจะครบ สามสิบเจ็ด ปีไปเพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนบอลหรือพวกเราที่เป็นสื่อเองน่าจะคาดหวังในตัวพวกเขาสองคนให้น้อยลงกว่านี้นะพวกเขาเนี่ยยังสามารถเล่นฟุตบอลได้ดีทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมและสวยงามให้พวกเราได้ดูอยู่เสมอแต่เชื่อเถอะไม่ใช่เฉพาะแค่สองคนนี้หรอกใครก็ตามนะไม่มีโอกาสเลยไม่มีทางเลยที่จะฝืนกฎแห่งกาลเวลาไปได้ตลอดกาลหรอกนะเพราะฉะนั้นพวกเราแฟนๆเนี่ยคาดหวังสองคนนี้ให้มันน้อยลงหน่อยและจะดูฟุตบอลอย่างมีความสุขนะอันนั้นก็เป็นมุมมองของตำนานนักเตะทีมชาติอังกฤษอย่างแกรี่ ลินิเกอร์ที่ปัจจุบันผันตัวเป็นสื่อเรียบร้อยเนาะก็ เจ๊ดำเห็นด้วยนะทั้งเมสซี่ทั้งโรนัลโดเนี่ยทำเพื่อแฟนฟุตบอลมาตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเลยนะก็แข่งขันกันในระดับสูงช่วงนี้ สามสิบห้า กับ สามสิบเจ็ด แล้วอะโรยราไปบ้างแต่ความสวยงามยังคงอยู่กับสองคนนี้เสมอนั่นคือตำนานของโลกลูกหนังเลยนะลิโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดนั่นเองนะครับเอาชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะรวมไปถึงติดตามเราได้ทุกช่องทางชื่อเดียวกันหมดเลย Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะจ๊ะพรุ่งนี้กลับมาอัพข่าวกันใหม่วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ